สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official วันนี้เรามาบุกหลังบ้าน สระอโนดาต ความเขียวชอุ่มพุ่มสวัย ไร้มลทิน งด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 นน งดนะคะ งดนะคะ งดความสวยไว้ตรงนั้นนะคะ
โอ้ยอยู่นี่มีแต่คนสวยเด้อ
ก็ก็มาถึงเธอจะดอกไม้มันสวยกว่าเธอเยอะเลยดูสินะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับกล้วยไม้ ยังไม่ผสมพันธุ์นะคะ ถ้าผสมพันธุ์ออกแล้วก็จะเป็นกล้วยไม้เหมือนเดิมนะคะ ร้านลูกชิ้นนะ
ร้านลูกชิ้นนั่นแหละที่เขาทอดลูกชิ้นไปตรงนั้นเลย
สวยไหม อันนี้ไม่ใช่กะเพราริมรั้วนะคะกะเพราหลังบ้าน
นี่ไหนได้ อย่าเบื่อ
สวยไหม
ใหม่เนี่ย
สวยมากเลยค่ะ ทุกดอก ทุกตรงทุกดอกนะคะสวย
อะไรเหรอ
ไม่ว่าฉันก็รู้ว่าเออเขาแกงเห็ดทำไมน้ำมันเหนียวเหนียวอ๋อเพราะก็นี่นี่เอง
เขามีข้าวเบื่อข้าวใจ
อะไรกุ้ง
ถ่ายดอก
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป ถ่ายดอก
ไม่
กล้วยไม้
ตั้งแกงนี่ดีกว่าว่ะ
ทำไม
กุ้งโรยใส่ท้องให้เลย
โอ้ยผัวเป็นคอนวอยคุณไม่แดง
ก็
ผัวเป็นคอนวอยคุณ
อ่ะเขาก็สวยเขามีผัว
เราไม่ขอพูดดีกว่าเนาะ
ตอนนี้คนที่รู้
แม่แม่ขอพูดดีกว่าเนาะ
แม่
แม่
หนูขี้เหร่มากเลยแม่
ทำให้หนูกิเลสมากเลยแม่ มาแล้วมาแล้วเอาไปเอาไป อุ้ย ชะอมไข่เยี่ยวม้า ไม่ใช่ ชะอมทอดซื่อ
จะอมอัน
ๆชะอม ไม่ใช่ชะอมแต่ส้มตำเหรอ
แกงเห็ดค่ะ
สวยอะ
แกงเห็ดส้มตำให้คุณแม่แดง
อะไรแล้วอ่ะอยากมากระเป๋าไปอยู่
เดี๋ยวจะเย็นๆเดี๋ยวก็จะมาเดี๋ยวรถเดี๋ยวรถมันก็มาส่ง
แม่แดงอยากกินอาหารอีสาน
ได้แล้วแหละใกล้เที่ยงละ
ไปตักมาสิ ไปตักมาให้แม่เลย
อันเพิ่นตักมาแล้วค่ะพี่กุ้ง สวยนี่คือหนูใช่ไหม
ไม่ค่ะ นี่ค่ะสวย
โอ้ย
สวยนี่ก็คือคำว่าสวยก็คือ
ตายแล้ว
สายแล้ว <laughs> สวยนี่คือสายแล้วนะ อันนี้ครัวของครูเอนะคะ น้องๆเขาก็จะ ไปเนี่ย
เอิ้นชื่อก็บ่ถูก
ไอ้แบม แบม ย่างไปเอามาอีกแพ็คหนึ่ง
เอาอย่างพี่กุ้ง
ไปเอามาไว้อีกแพ็คหนึ่ง
สมนี่บ่
บอกผมนะ
ปลาแดกนี่บ่
อืม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ให้คน มือแรงมือมือคนละ
ว่ามือแรกมันสิเบิดก่อนนะฉันจะขึ้นรถฉันแล้ว เราจะไม่แอบดูห้องส่วนตัวเขานะคะ แต่ว่าอันนี้มันอยู่ข้างนอกไม่ใช่ส่วนตัวค่ะ ถ้าอยู่ในกรอบเขาเรียกว่าส่วนตัวนะคะ
บ่แอบได้ค่ะพี่กุ้งผู้ใดมากกับทายอยู่
บ่ได้บ่ได้ค่ะในห้องคือในห้อง คุณต้องเข้าใจคำว่าความเป็นส่วนตัวนะคะ ถ้าถ้าอ่านคำว่าความเป็นส่วนตัวไม่ออก ทักมาหาซ้อกุ้งซ้อกุ้งจะตอบให้ฟังค่ะ อุ้ยก็ไม่ได้แรงนะแม่นบอแรงมันก็ไม่แรงนะ ก็คำว่าความเป็นส่วนตัวไหม ส่วนตัวก็คือส่วนตัว ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน ทักถามได้ค่ะซ้อกุ้งลำเพลิน Official หรือว่าจะเป็นเอกสิทธิ์ดำดำปัญญาสิทธิ์นะคะ หน้าเฟซ ถ้าไม่เข้าใจจุดไหนตรงไหนชะอมพอไหมลูกนะเห็นไม่เห็นหลายหน่อเลยนะ
พออยู่ไหมเขาซื้อมาเยอะ
ซื้อทำไมริมรั้วเราเยอะแยะหนุนดูดิชะอมเพียบเลยมีตะกกนะคะ ยอดบ่มีเพราะว่าซ้อกุ้งเอาไปกินหมดแล้ว
ทางนี้มีคนเข้าไปเก็บอยู่แต่ข้างในในในนี่ไม่ค่อยมี
นี่นะก็เข้าไปสีลองถางไปสิค่อยๆถางไปเรื่อยๆ
พี่แบมที่นี้พอไหม
อะไร เอาอีกไม่เผ็ด
ก็ซื้อหลายหรอก
อืมสมเอากระติกเขียวไปเปลี่ยนกระติกนั่นเพราะกระติกนั่นมันรู้สึกว่ามันสิมันบกอมน้ำมันบ่เก็บน้ำ
น้ำเงินเหรอ
อืมกระติกน้ำเงินบ่มันบ่เก็บน้ำแข็งไหมหน้าสดสดใสใส
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะพี่กุ้ง
อย่ามาเว้าคำนี้อาบแล้วแต่เมื่อวานนี่ถ้าลืมว่ามื้อเช้านี้ได้เฮ็ดหยัง
อ๋อ เมื่อเช้านี้ให้ได้อาบ
มันจะบ่หลายพอบ่
เอา
ไม่รู้พี่แบมว่าใส่อีก
โอ้ยก็เผ็ดตัว
เอาผู้เฒ่านี่แหละเนาะ
ไม่ข้าวเหนียวเต็มอยู่นี่
แม่นบ่ผู้เฒ่าเนาะกินเผ็ดบ่ได้
ฮะ ปากบ้างแล้วเที่ยวมาไกล
เออ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
โอ้ยมันสิได้กินแกงเฮ็ดวาสนาสิได้กินแกงเฮ็ดอีตัวตำบักพริกแต่เนาะ
สิบห้าเมตรพอไหมแม่
โอ้ยกินข้าวกับเราด้วย
แค่อยู่บ่
วาสนา วาสนา
พออยู่แม่
มาวัดคือจังไอ้นี่
คำนินทาที่มีแม่โดม
จ้า
มี เอฟซีฝากผ้าถุงกับยางยืดมาเดี๋ยวเอาหัวให้หน่อยนะ
ใครใครอ่ะ
เข้าหัวให้หน่อยก็บอกว่าพี่จะเรียกมาให้แม่โดมไป
อุ้ยจริงเหรอ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เอาต่อ
อุ้ยสวยด้วย
ว่ามาของมาเก็บไว้เนี่ย
เอาเขียงยับไปลูก เอาเขียงยับไปแล้วก็ยับโคมาบองเขียง
ว่ามาของมาเก็บไว้เนี่ยมันมีผ้า
เอาเขียงไป
ตอนนี้มันจะตรงแบบไหน
มาดูเนี่ย
อ่า นี่เห็นไหม วิธีการตำเนี่ย เราต้องดูตรงนี้ เห็นไหม เราต้องดูตรงข้อนี้
ลินแม่เรียก
ต่อเหรอ
ใช่
เอาหัวส้ม
จำลอง
ตำรอก็ได้ค่ะ
เอาแล้วแต่ถ้าไม่อยากทำก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ
ให้มันไปทำงาน
นายเอกว่า
เออ
ระวังเข้าตาอย่าก้มไปนั้น
สดสดจากไร่นะคะพริกเราสดสดจากไร่เดินไปตรงตลาดก็จะวางเงินเสร็จก็ถือมาเลยนะคะสดสดจากไร่
จากไร่ จากไร่จริงๆค่ะ
ไร่ค่ะ ไร่โกสุม อยากได้อะไรไปหาที่ไร่โกสุมนะคะ
ใช่มีหมดเลยค่ะ
ถือตังไปด้วยนะคะอย่าลืม
ไร่โกสุมนี่
การที่เข้าไปหาตลาดเออไม่ใช่การเข้าไปหาป่า
ชายสมิงซองสินมองมองเสื้อมากะ
เข้าไปในป่า
กระแลง
แลง
อยากฟังเพลงอันนั้นแหมตายากะละน้อยก็ได้ฟังแล้วเออได้ฟังหรอบ่ตายากะละน้อยมื้อนั้นบอกให้ลองบ่ฮึ
ลองแล้ว
บ่ให้เดี๋ยวหรอก
เออบ่ได้ลองตายากะละน้อยนะ
แมวมีมาก
ขอสักมื้อนึงนี่เด้อตายากะละน้อยนะ
สองเท่ายายตา อาชีพเฮ็ดนาอยู่ที่บ้านนอก
อันนี้เอาตำทำเลย
คนสิให้
นะ
ก้มหน้าเฮ็ดงาน
ตำไปแกง
งอกงอก
ตำให้แหลก
ลูกชายลูกสาว ไผเถอะว่าไผ แม่ เอาเอามาพี่เอามาพี่
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายปลูกผักขายจับปลาหาปู ก็พอได้กินได้อยู่กัดฟันสู่ภาษาผู้เฒ่า
อาชีพเฮ็ดนาอยู่ที่บ้าน
เขาได้ป่ะลูก
อย่าฟ้าวคลิปใหม่สะก่อนเอาซ้ำนี่ซ้ำมันบ่ได้หลายมันบ่ได้หลายคลิปวันนี้ไปขอมากนะขอแค่ยี่สิบเพราะว่าตอนนี้ก็ได้สี่สิบห้าแล้ว
นอก แม่อันนี้ใส่หมดไหม
กุ้ง ไม่หมดไอ้นี่
ได้สี่สิบห้า เค แล้ว
ไอ้ไอ้ขั้วมีบัก หอมบ่
ฮะ
บักขามเปียก
มะขามอยู่ทั้งโต๊ะนะแต่บ่เปียกเอ้ยมันบ่มันบ่ค่อยสมปานใดแต่ว่าก็สมอยู่
แม่นี่ไง พอไหมเนี่ย
อืม
พอบอ
มีอยู่แค่ไหม
นี่
ถูกห้องหาไม่เจอ
อุ้ย
มีแค่นี้เหรอ
ใช่
อันนี้เปียกสมอยู่แต่ว่าตัวนั้นมันเปียกแต่ผสม
ลืมซื้อนอกกับบ่บอกกัน
พอแล้วลูกอย่าแหลกปานนั่นมันบ่ได้แม่นตำแจ่ว
ไม่ไม่มีนี่อีกลูก เอานี่ใส่ นี่นี่ใส่แล้วก็ตำ
เออมันตำคักเถอะเด้อเดี๋ยวนี้บ่แม่นตำแจ่ว
เอาช้อนขูดเอามือขูดออกลง
โอเคคลิปนี้เก็บไว้แค่นี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องสกุลอำเภอเอาไปเจ้านะคะหนึ่งไลค์ท่านเท่ากับหนึ่งเม็ดข้าวของหนูนะคะสวัสดีค่ะ